น้องมาเบิ่งนำกันนี่ snow ลงแล้ว snow เริ่มตกพี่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  ตามทางหน่อยๆพี่ตามงาไม้พอมีอยู่ อันบ่ทันเห็นหลายปานใดนี่นี่ งาไม้พอเห็นเนี่ย งาไม้ก็ได้โอ้ คุณ snow และ ตามหา snow นี่ปีนี้ได้เห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อว่าบ่เห็นแต่เส้นตะโกนนี่เห็นได้เด้อเริ่มกูหน้าเนี่ยเห็นบ่ ตั้งเห็นเห็นนี่ พี่ ฟังพุ่น snow ก็เริ่มตกแล้วเนี่ยพี่ พี่ก้อนหินบักใหญ่ๆพี่เอ้าลงไป อย่างงามเลยโอ้ หนาวซ้ำหนาวแท้หนาวว่าแต่เนาะโอ้ยหนาวแท้ว่ะ งาใหม่ยังพอมีอยู่